สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีคนส่งของมานิดหน่อยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าไอ้กล่องเนี่ย น่าจะแพงอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับเอามาดูกล่องก่อนก็ได้ว่าอันนี้ผมแกะไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดูนะ วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ใครที่ส่งเสื้อมานะครับ ส่งรูปภาพอย่างละเอียดนะครับ ไซส์สภาพตำหนิพร้อมกับราคาที่ต้องการจะขาย ถ้าใครใส่ราคามาราคาเว่อร์ๆอย่างเงี้ยผมก็อ่านแล้วผมอาจจะไม่ตอบนะครับ หรืออาจจะบอกผ่านไปเลยนะแต่ถ้าราคาใกล้เคียงกันเราก็จะมาตกลงราคากันนะครับ ว่าถ้าซื้ออะไรผมซื้อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ว่าถ้าใครส่งมาแล้วผมอาจจะไม่ได้ซื้อทุกคน ก็ต้องเลือกซื้อนิดนึงเพราะว่าใครก็ทราบดีว่าช่วงนี้ขายยากที่ผมซื้อมาก็ซื้อมาเพื่อที่จะเก็บเป็นหลักนะครับเผื่อไว้ขายตอนที่มันขายดีนี่ เขียนใบมาอย่างนี้นะครับถูกต้องเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของพี่โจ๊กนะครับพี่โจ๊กราชบุรี <coughs> ก็ได้เสื้อดีๆมาอยู่ประมาณสี่ตัวนะอันนี้แกสับขายมาให้ก็ เป็น แต่ผมขอเช็คสภาพก่อนนะ แต่เขาน่าจะสภาพดีอันนี้ก็เป็นสุสาน นี่มีการจะมีเม็ดทาริก้าแล้วก็จะมีเม็ดโอ้มีเม็ดเยอะละจะมีเม็ดแมงมุมอีกเดี๋ยวเอามาทำเป็นเกมจับฉลากนี่สุสานสวยมากเลย สวยเนาะสภาพค่อนข้างดีนะสุสานผมแยกไว้หน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเมทัลลิก้าก็จะเป็นป้ายอะไรกับป้ายอะไรเป็นป้ายบ็อกคัมกับป้ายไวโอสนะครับสองตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะสี drop ลงมานิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่เกมจับฉลากเล่นๆกัน เล่นๆได้เสียได้เสีย สวยทำยังไงก็สวยครับพวก overprint จากสภาพใหม่ๆก็ดีนะพี่เนาะแต่ถ้าสภาพเก่าก็ ดูเป็นแฟชั่นนะ <coughs> นี่ตัวนี้ก็ ถ้าบล็อกคัมตัวนี้ก็เจอน้อยนะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอเลยบล็อกคัมตัวนี้ตัวจะเป็นบล็อกคัมสีสีเงินนะครับโอ้โหแล้วแม่ง ยาวสวยมากเลยว่ะตัวนี้ จบมาก ตัวนี้จบมากครับตัวนี้ค่อนข้างจบเลยนะครับดำสนิทเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ต่อเดี๋ยวผมแบ่งต่อนะก็ทักมาได้นะครับถ้าไม่มีคนซื้อก็จะไปจับฉลากเอานะครับ <coughs> นี่ก็เป็นการโรเซส แต่ว่าเป็นตัวการกระดูกแต่ก่อนนะ เคยซื้อมาในไทยโอ้สกรีนขึ้นขอบคอนะครับไบโอตัวนี้ สกรีนขึ้นขอบคอแต่ก่อนเคยซื้อมาจากประเทศกรีซนะครับคนบ่นว่าเป็นของปลอมทุกวันนี้ครับราคาตัวละนี่ฮะอย่างนี้สภาพแบบนี้ก็ ผมว่าสามหมื่นก็ขายได้นะสภาพแบบเนี้ย มันใหม่มือหนึ่งเลยแล้วสกรีนขึ้นคออย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ สวยมากอ่ะขอบคุณพี่โจ๊กด้วยนะครับพี่โจ๊กราชบุรีเดี๋ยวผมจะโอนตังไปให้สักครู่นะครับเขียนกติกามาทุกอย่างถูกต้องนะแล้วก็ของสภาพมาถึงของ ผมถือว่าดีเกินจริงนะครับ แมวร้องอะไรเนี่ย อ่ะมาดูถุงกันบ้างนะครับถุงก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่ผมจะช่วยซื้อน้องๆที่เขาส่งมาขายแบบไม่ไม่แพงอ่ะนะ อ่ะผมแกะก่อนนะอันนี้นะแกะมาถูกต้องนะครับ ผมโอนเงินโอนเงินตอนของถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนำหรือว่าจะเป็นขายนะครับทุกคนเข้าใจนะครับนี่ The Beatles นะครับผมมาแกะดู นะพวกนี้ก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเสื้อที่นอกกระแสสวย Harley-Davidson มันแกะดูทีเดียวพร้อมกัน นี่เป็นอะไรเนี่ย Pink Floyd นะครับ Pink Floyd พวกธรรมดานะ แรปเอ็มอันนี้เป็นโอ้ร้านนี้ไม่ไม่เจอนานละ อันนี้เขาอันอันนี้ขออภัยอันนี้ไม่ได้ขายนะอันนี้เป็นจำนำไว้นะครับ อย่างนี้ก็ จำนำได้ทั้งสองพันบาทนะอย่างนี้สภาพแบบนี้นะนี่นะครับป้ายแอนวิวก็สามารถส่งมาจำนำได้นะครับผมก็จะโอน ตังไปให้
โหลครับ
นี่นะฮะ
โหลครับ ครับพี่เข้ามาซื้อผ้าพอใจครับ
ก็ สำหรับคนที่จำนำนะครับผมจะบอกนิดนึงนะ <coughs> ผมให้ดอกเอ้ยผมให้ต้นที่
ติดไว้อนามัยพี่
ที่สูงนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็ปลอดภัยที่สุดณเวลานี้นะครับถ้าใครอยากจะจำนำก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากขายนะไม่ได้อยากขายเพราะเสื้อยืดเป็นเถียบางคนเป็นตัวที่รักบางคนเป็นไซส์ที่ใส่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพ่อค้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลือกตัวที่เขาใส่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะ ไม่ค่อยอยากขายนะครับถ้าใครไม่อยากขายก็ ส่งมาจำนำไม่ได้นะครับรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยนี่นะพิงฟอย แก๊ปมาส่งของครับ พี่แก๊ปครับฮัลโหล นี่ครับ แก๊ปมาส่งของนะครับอ่ะประมาณนี้แหละนะครับที่เหลือก็จะเป็น นี่แหละ
กาแฟครับ
อันนี้ Foo Fighters
ไปตากร้อยสามสิบห้าบาท
นะแกะให้ดูก่อน โอ้เดินไปเอาข้างไหนไป
ไปตากผ้าครับไปตากผ้า
นี่ฮะเขียนมาถูกต้องชอบมากเลยอย่างนี้ส่งมาขายโอ้ ไม่ไม่ทันเห็นชื่อเนาะ นี่อันนี้ก็ Foo Fighter นะครับ เป็นแขนยาวอย่างเงี้ยนะครับผมก็น่าจะเอาไปลงขายต่างประเทศได้ Foo Fighter ผมก็จะไปลงขายในเว็บเว็บเดียวใช่ไหมนะ นะครับแบบนี้นะครับเขียนมาถูกต้องอ่ะดูประมาณนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบแล้วกันอันนี้อันนี้ฮาร์เลย์น่าจะรู้กันอยู่แล้วเป็นฮาร์เลย์ลาย ลายเครื่องจักรโอ้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ อันนี้เขาเขียนมาถูกต้องนะครับเป็น The Beatles อย่างนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ คือก็พยายามจะซื้อที่ชอบอะแล้วมันก็ไม่ค่อยแพงด้วย นี่น่ารักไหมลายง่ายๆเลยเห็นไหม สวยเรียบนะครับเป็นเหมือนลายวาดอะนะครับ The Beatles แล้วก็เป็นงาน Official ด้วย Apple หนึ่งเก้าแปดเจ็ด สวยสกินนูนนะครับสวยตัวนี้ เป็นตัวตัวที่ชอบสำหรับวันนี้เลยนะครับ โคตรถูกเลยตัวนี้ผมได้มานะครับ ป้ายทัชโกนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ได้ของมาประมาณนี้จริงๆอ่ะมีของส่งมาทุกวันนั่นแหละนะครับนะมีทั้งซื้อทั้งจำนำ อ่า จริงๆมีคนส่งมาจำนำหลัก สองแสนสามแสนห้าแสนอย่างเงี้ยมีคนส่งมานะครับถ้าใครจำนำใน ยอดที่สูงมากๆเนี่ยเรามีดอกดอกในอัตราพิเศษให้ก็ถ้าใครต้องการเงินแบบหลักสูงๆอ่ะสามแสนห้าแสนอย่างเงี้ยทักมาหาเราได้นะครับนั้นก็จะมีดอกในราคาที่ถูกพิเศษให้นะครับนะแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ มีรับซื้อรับจำนำก็ใครที่อยากจะส่งมาประเมินนะครับ ส่งรูปอย่างละเอียด แล้วก็ราคาที่คิดว่าที่ที่สุดของคุณแล้วแหละที่คุณอยากจะโละหรือว่าอยากจะจำนำลองส่งมา ถ้าราคาใกล้เคียงกัน ผมจะพิมพ์ข้อความกลับไป แต่ถ้าผมไม่ได้ตอบไปต้องขออภัยตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาไม่อยากตอบแต่ว่าเนื่องจากคนส่งมาเยอะมากจริงๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ แล้วใครชอบตัวไหนในนี้ก็ลองพิมพ์บอกกันข้างล่างตรงนี้นิดนึงนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย ฝากกดติดตาม Offcollector ด้วยครับสวัสดีครับ